สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเก่งแล้วก็มีทักษะด้านการลงทุนมากกว่าเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าความรู้ที่เราเพิ่มพูนในวันนี้ย่อมทำให้เรานะครับเก่งขึ้นและดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำได้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับสำหรับท่านที่เจอกันนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ จะได้นำเสนอกองทุนรวมที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านทั้งหลายนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ให้นำกลับไปพิจารณาไตร่ตรองให้ดีด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการตัดสินใจนั้นเราอาศัยจุดอ้างอิงนะครับ หลายๆจุดอ้างอิงมีหลักฐานที่พอที่จะน่าเชื่อถือได้หลายๆอย่างนะครับ เราเน้นข้อมูลไหนเป็นประการสำคัญนะครับ แล้วก็เราใช้หลักความสามารถนิยมนะครับ ความสามารถของหุ้นหนึ่งตัวนะที่สามารถจ่ายปันผลให้ได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ในอัตราที่เราพึงพอใจ นั่นแหละเป็นหลักการที่แข็งแกร่งทำให้จิตใจของเรามีเครื่องอยู่อาศัยนะครับ มันจะได้ไม่ขึ้นขึ้นลงลงกระวนกระวายนะครับ การวางใจเป็นถือว่าเป็นเทคนิคที่ล้ำค่านะครับสำหรับท่านที่คร่ำวอดในวงการลงทุนนะครับ จะเข้าใจในเรื่องตรงนี้ ส่วนราคาบนกระดานหรือในจอคอมพิวเตอร์มันขึ้นขึ้นลงลงมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราเข้าใจนิสัยของมันนะครับอ่ามาว่ากันเลยนะครับ กองทุนรวมนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเขาเขาทำอะไรกันนะครับ เราดูกันว่ากองทัพนะครับกองทัพทัพเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และก็สิทธิการเช่านะครับ เป็นทั้งฟรีโฮและก็ลีดโฮนะครับเขานะครับ ตอนนี้นะครับเขาทำอะไรนะครับ เราจะดูลักษณะธุรกิจของตัวนี้ก่อนนะครับ เค ที บี เอส นะครับ ที เอ็ม อาร์ นะครับเขาทำหลักๆอยู่สามอย่างนะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับหนึ่งก็คือสิทธิการเช่าที่ดินและอาคารพร้อมคลังสินค้านะครับหรือโรงงานในสามโครงการนะครับ ก็คือโครงการ Rich Asset โครงการ เอส ซี บางบ่อ และโครงการ เอส ซี บางปะอินนะครับสองก็คือลงทุนในสิทธิการเช่าช่วงที่ดินนะครับ สิทธิการเช่าอาคารสำนักงาน Community Shield นะครับ โครงการ Summer Hub แล้วก็โครงการ Summer Hill นะครับสามคือลงทุนในกรรมสิทธิ์นะครับ ในอสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์นะครับ ของศูนย์รับฝากข้อมูล Data Center นะครับ โครงการ Interlink Data Center อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับคราวนี้ นะครับเขา ไอ พี โอ เข้ามานะครับสิบ บาท ราคาพาปัจจุบันก็อยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีคือราคามีส่วนลดนะครับ แล้วคราวนี้ก็ พอเราเห็นภาพตรงนี้นะครับเราก็จะดูในส่วนของผู้ถือหุ้นประกอบนะครับหลักฐานข้อ ต่อไปที่ทำให้เรานะครับยืนยันตนเองว่าเออเราสามารถที่จะลงทุนตัวนี้ได้ไหมถ้ามีห้านิติบุคคลบริษัทหรือกองทุนรวมขึ้นไปนะครับ เราดูว่ามีมีใครบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ เอ ที พี เอ็น ไอ นะครับบริษัทหลักทรัพย์ ดาโอนะครับดาโอแล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกันนะครับ เอ ที Property นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ละห้าบริษัทนะครับหกนะครับกองทุนเจ็ดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณแปดนะครับแปดนิติบุคคลแปดกองทุนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้นะครับว่าห้านะครับห้าขึ้นไปนะครับ แล้วคราวนี้เราจะไปดูในเรื่องของอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนทางการเงินอย่างเช่นปันผลจ่ายอย่างเงี้ยนะครับปีละสี่ครั้งนะครับปีละสี่ครั้ง โดยประมาณก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับอย่างปีหกห้านะครับปีหกหกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับก็คือปีละสี่ครั้งเนี่ยเราก็คำนวณนะครับว่าเขาจ่ายปันผลประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่สิทธิประโยชน์ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขว่าในปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับเขาจ่ายปันผลในช่วงไหนนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับหกเจ็ด หนึ่งครั้งนะครับสองครั้งสามครั้งแล้วก็ครั้งที่สี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ โดยประมาณก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ห้า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วก็คือนะครับถ้าอัตราส่วนของการจ่ายปันผลตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด โดยประมาณแต่นั้นมันเหนือกว่าเหนือกว่า หกบาทหกสิบห้า หน้าปัจจุบันนะครับอย่างเช่นเราคำนวณปันผลเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อนะครับมันอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเห็นตัวเลขนะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเราคำนวณออกมานะครับเอา ศูนย์จุดเจ็ด นะครับหารด้วยราคาปัจจุบันนะครับจะออกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเราตีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ยนะครับราคาที่มันถูกลงมายังไม่จ่ายปันผลสูงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเรานะครับพิจารณาดีๆนะครับถ้า แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็เจ๋งละได้มากกว่านี้ถือว่าเป็นโบนัสนะครับอย่างบางตัวนะครับที่ มีการจ่ายปันผล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้ก็มีนะครับที่ได้นำเสนอเพื่อนๆไป คราวนี้เราไปดูในส่วนของ นะครับงบการเงินนะครับ แบบ คร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆท่านใดที่จะเจาะลึกก็ไปอ่านในรายงานประจำปีนะครับจะได้ทราบว่าลักษณะธุรกิจโครงสร้างรายได้โครงสร้างค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับอย่างนี้อันนี้เราดูกันแบบ คร่าวๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับถ้าเราเอาหนี้สินนะครับไปลบออกจาก asset นะครับก็จะเหลือประมาณ สามพัน ล้านนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราเอาหนี้สินเอาไปหักลบกับ สินทรัพย์นะครับคราวนี้รายได้นะครับรายได้มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นอันนี้เก้าเดือนนะครับเก้าเดือนแรกก็จ่ายปันผลนะครับทุกไตรมาสอย่างนี้โดยประมาณก็คราวนี้ถ้าเราวัดจากตรงนี้ก็ จะอยู่ที่สามร้อยกว่าล้านเหมือนกันนะครับถ้าสิบสองเดือนแต่อันนี้ก็คือในรอบเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับคราวนี้เขาก็จ่ายปันผลนะครับเราไปดูข้างล่างนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับ มูลค่าที่เราเมื่อกี้ลบหนี้สินออกไปเหลือ สามพัน ล้านแต่ตอนนี้ถ้าทั้งกองทุนรวมเลยนะครับเพื่อนๆได้ในราคา สองพัน เห็นไหมครับก็คือราคามีส่วนลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโดยประมาณเพราะว่า พี วี วี นะครับมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีของทรัพย์สินอยู่ที่ สิบบาทสามสิบสตางค์นะครับ อันนี้ถ้าเอาไปลบหนี้สินปุ๊บก็ก็จะเหลือ ประมาณเนี้ยนะครับที่เราได้ก็คือประมาณ สามพัน ล้านนะครับอันนี้การจ่ายปันผลเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับบางปีเนี่ยที่ไม่ไม่มีจ่ายปันผลหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเอ๊ะเขาเข้ามาในตลาดเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถดูที่ Fact Sheet ได้เลยนะครับ Fact Sheet เนี่ยไอตั้งแต่ ไอ พี โอ เข้ามาปีหกสี่ พอปีหกสี่ปุ๊บปัจจุบันปีหกเจ็ดนะครับมันก็แค่ยังไม่นานเองนะครับ หกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับสิบห้าพฤศจิกายนนี้จะครบสามปีฉะนั้นเราไปดูจากปันผลปุ๊บก็มันเป็นโครงการใหม่ฉะนั้นอายุสัญญาเรายังไม่ต้องห่วงนะครับอย่างเราลงทุนระยะยาวสิบห้าปีอย่างเงี้ยนะครับสบายๆเลยสำหรับพอร์ต ดี ซี เอ นะครับเพราะเราดูจากตรงเนี้ยนะครับ ราคานะครับร่วงลงมาจากสิบเนี่ยนะครับเหลือหกบาทกว่าเราก็ได้รับปันผลในระดับนี้นะครับส่วนต่างตรงนี้ก็มีเพราะว่าตัวนี้เป็นทั้ง freehold แล้วก็ leasehold นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ เป็นสิทธิการเช่าส่วนหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ก็เราดูอัตราผลตอบแทนตรงนี้นะครับถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเพื่อนๆอยากจะทราบว่า เงินลงทุนของเราหนึ่งร้อยบาทจะกลายเป็นสองร้อยบาท ใช้เวลากี่ปีนะครับเพื่อนๆใช้กฎเจ็ดสิบสองนะครับ ตัวเลขเจ็ดสิบสองเนี่ยเราเอามาหารกับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับเราหาร กับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจะใช้ระยะเวลานะครับเงินทุนหนึ่งร้อยบาทจะกลายเป็นสองร้อยบาทประมาณเจ็ดปีนะครับเจ็ดปี คราวนี้ก็นะครับอันนี้คือถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้พลังทวีของเงินทบต้นนะได้ปันผลมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาใส่เข้าไปได้ผลมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่เข้าไปเนี่ยผลตอบแทนก็ นะครับจะเป็นสองร้อยบาทเนี่ยในเจ็ดปีข้างหน้านะครับอีกแปดปีเนี่ยเพื่อนๆนะครับ พูดง่ายๆคือ เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดปีแล้วอีกแปดปีเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรทั้งทุนและกำไรสมมติว่าเราเราได้ทุนคืนแล้วนะครับเจ็ดปีแรกนะครับ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นกำไรล้วนๆเลยเราก็เอามาหารว่า ถ้าในในรอบสิบห้าปีเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้รับผลตอบแทนแบบทบต้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทน หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับอันนี้คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเพื่อนๆท่านใดสนใจกองทุนรวมนะครับอยากจะพิจารณาไว้ก็ลองพิจารณาตัวนี้ดูก็ได้นะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะโชคดีแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะครับรวยสติปัญญาในหุ้น รวยทรัพย์รวยปีติสุขยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ